อืม เราก็ได้เห็นกันแล้วนะครับ กับการตีสุดและยำของผมนะ อือหือ ผมก็ได้คิดนะว่า หรือผมไม่สมควรอยู่ลีกตำนานนะคนดู อืม ก็ค่อนข้างที่จะระยำมากๆนะกับการที่ ตียี่สิบรอบชนะสองรอบนะท่านผู้ชม อืม อัดเพชรหมดหน้าตักเลย นะครับ เราดูกันความระยำของเกม ความระยำของบอทนะ อืม บอท มันก็เกินไป ตีห้าแพ้ห้า นี่อย่างนี้แบน ไอ ดี ผมดีกว่า จี เอ็ม โอ้โห และยำช้ำใจมากครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ อยู่ผมเฟรมบอยนะครับ วันนี้เรามาคุยกันนะว่าเราเนี่ยจะ อยู่ลีกตำนานต่อไปหรือเราควรจะหนีไปลีกมาสเตอร์หนึ่งไปตบไก่ดี พูดไก่ก็ไม่ได้นะ มาสเตอร์หนึ่งบางคนเนี่ยตบ top หนึ่งตำนานยังสบายเลยนะ เช่น เออคุณพี่กรซุดเงี้ยนะครับ ก็วันเนี้ยผมคิดไปคิดมานอนคิดตีแดงขากาคิดจนผมได้ไปดูหนัง Final Destination บาดลาย แล้วก็คิดขณะดูอ่ะจนผมเกือบตายอ่ะ ผมก็ได้คิดแล้วนะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ผมหนีไปเล่นลีกมาสเตอร์มันจะดีกว่านะ เพราะผมเนี่ยก็จะทำคอนเทนต์ พี วี พี เนี่ย เป็นแบบเป็น อี พี อี พี อี พี ไปเลยนะครับ ซึ่งถ้าผมอยู่ลีกตำนานเนี่ยมันมันตีแล้วมันแพ้มันจะไม่ได้คลิปนะครับ ผมเลยคิดว่า เออ ผมหนีไปลีกมาสเตอร์หนึ่งดีกว่า มันได้คอนเทนต์สนุกกว่านะ อ่า ก็เรื่องทีมผมเนี่ยมันยืนตำนานไหวแหละนะครับ แต่เกียร์ผมมันไม่ค่อยได้สุดมากนะ อย่างอ่ะกินกินก็อาจจะสุด อ่ะคอรี่สล็อตก็สุด บอสก็สุด บาวไม่สุดนะ เพราะไม่มีปืนแสงไม่นับว่าสุดนะ อ่ะ อ่าแล้วช้างสุดอยู่แล้ว เลม เลมไม่สุดไม่มีปลานะ อ่า เออเมเมกุมินสุดไหมไม่รู้นะครับ คารุระ คารุระไม่น่าสุดนะ ลูเดียสน่าจะสุดแล้ว แต่มันไม่มีตัว meta อย่าง เออ มา มาสอียังไม่ ยังไม่มีตัว meta อย่าง เออเขาเรียกว่าตัวอะไรว่าผมลืมชื่อมันอะเออ อควา อ่า อควา นะครับ แล้วก็ มาซิลไม่ max นะครับ มาซิลไม่ max นะ มันเลยแบบปล่อยตัวช้ามากนะครับผม ก็เลยคิดว่าผมเนี่ยไปเล่นมาสเตอร์หนึ่ง สอง สาม ดีกว่านะครับ มันได้คอนเทนต์ มันรีลีก มัน มันรีลีกมาสเตอร์หนึ่งตกไปเพชรหนึ่ง มันได้คอนเทนต์ไต่ลีกไปเรื่อยๆ ทำตลอด มันได้คอนเทนต์ได้ดีกว่านะ หรือถ้าท่านผู้ชมเนี่ย คิดว่ายังไงเนี่ยก็เม้นได้นะ ใครที่คิดแบบหรือมีแนวทางแนวทางดีๆในการทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ พี วี พี สามารถแนะนำผมได้นะท่านผู้ชมนะ หรือใครเก่ง พี วี พี เซียน พี วี พี เนี่ยติดต่อผมมาได้นะมาเป็นอาจารย์ผมได้นะครับ ก็วันนี้เรามาทำอะไรกันดี เรามาพูดคุยถึง meta ไหม ทีมผมเนี่ยก็จะมีอะไรลูเดียสคารูระบาวช้างนะ มีเลมเมกุมินอะไรพวกนี้นะครับ เรามาดูทีม พี วี พี สอง meta นะ อย่าง พี่คนแรกอันดับหนึ่งคือพี่วานโป พี่วานโปนะครับ ก็ได้มีคุยกันนะ ซึ่งพี่แกเนี่ยจะมีทางด้านของยามาโตะนะครับ จะมียามาโตะนะ เกียร์ก็สุดนะ ยามาโตะเนี่ยก็จะได้ข้อดีก็คือ stun นะครับ แล้วก็หยุดห้าวินะครับ ซึ่งผมมามองว่า meta เนี้ยหยุดห้าวิมันมันเกรียนมากนะ ไม่ห้าวิก็เพิ่มแร่พันอ่ะ มันเกรียนมากๆ มันมันคือที่สุดของที่สุดอ่ะ อ่ะนะครับ อ่ะเราไปดูอ่ะเนี่ย คือทุกคนอ่ะจะมีทีม คือพวกที่มันติด top ได้อ่ะ สิ่งที่มีเลยอ่ะ คือโคนี่สล็อตนะครับบาวบาวล็อกนะครับ บอสมืด เมกุมินนะครับ แล้วก็อควานะครับ ส่วนรีวายลูเดียสเลมเนี่ย มันบางคนมันอาจจะสลับใช้บ้างไม่ใช้บ้างนะครับ อ่า ก็ถือว่าสุด ถือว่าสุดมากๆนะนะ ต่อไปคุณสอศักดิ์หรือเปล่าสรศักดิ์อิสอิสเลสหรือเปล่า ไม่รู้ชื่อเขานะครับ พี่คนนี้ก็จะใช้เป็น อ่า ทางด้านของมาซิลนะครับ ซึ่งมาซิลเนี่ยมันได้ทำการ มันได้ skill ของการ เอ่อ ห้ามศัตรูใช้ทักษะหรือง่ายๆก็คือใบ้ skill นะ ซึ่งถ้าผมจะไม่ผิดเนี่ยอาควาก็มีเหมือนกันนะครับ อาควาก็มีห้ามศัตรูใช้ทักษะ หกจุดแปด วินะครับ เพราะว่ามีเกียร์เสริมอันนี้นะครับผม ซึ่งอาควายิง เอ่อ ยิงไกล หนึ่งร้อยห้าสิบ จุด แต่มาซิลอาจจะยิงไกลกว่า แต่อาความันเป็นแท้งไง มาซิล มาซิลมันเป็น damage ไงนะ มันก็อาจจะทดแทนกันพอได้อยู่ และเขาก็จะใช้เป็นไกลทองนะครับ ไกลทองจะได้ทางด้านของ เอ่อ เพิ่มอัตราการใช้ทักษะใช่ไหม แล้วก็ตัดแร่นะครับ ตัดแร่ก็ควรนะ แล้วก็เนี่ยมีเลม มีกิน มีคารุระ เพิ่มแร่พันธุ์ตัดแร่ปะเนี่ย เพิ่มแร่ตัดแร่หรือเปล่า ใช่ครับ คนนี้เขาเล่น meta เพิ่มแร่ตัดแร่นะครับ ลดแร่ตัดแร่นะ แถมมีแชมเปญแบบสุดโหดด้วยนะ อ่า ไป เราไปดูคนที่สามแบบ บี เอ็ม บี เอ็ม โกะนะ คนนี้ผมตีชนะอยู่นะ แต่ก็มีชนะบ้างแพ้บ้างมันแล้วแต่บทนั่นแหละนะท่านผู้ชม ก็จะมีเป็นบินดุนะครับ บินดุก็เป็นเรื่องสุดท้าย มีสล็อตนะครับ มีบาวล็อกนะครับ มีบาวล็อก มีบอสมืดนะ มีบอสมืด มีมาซิลเหมือนกันนะครับ มาซิลก็จะเป็น เอ่อ หยุดต่อต้านหยุดชั่วคราว ต่อต้านหยุดห้านะครับ ซึ่งมาซิลมันดีที่ว่ามันแก้ทางเพิ่มแร่พันธุ์นะครับ เพราะว่ามันจะได้โคนเพื่อน และพอโคนเพื่อนอะแร่พันธุ์มันจะหายไปนะครับ แต่มัน มันจำกัดเลยคือต้อง max หนึ่งเลยต้อง max อย่างที่สองเลยคือ ต้องมีต่อต้านหยุดห้าวินะครับ มันจะดี มันจะโคนเพื่อนได้เยอะ โคนเพื่อนได้รัวนะครับ แต่ผมเนี่ยไม่มีสักอย่างเลย ก็เลยไม่ได้เล่นนะครับ จริงๆอยากเติมอยู่แต่ไม่มีเงินนะ อ่ะ คนนี้มาแปลกหน่อย บี เอ็ม โกะนะ มาใช้ทางด้านของเอเลนนะครับ เป็นหยุดห้าวินะ อ่า แกก็จะเน้นหยุดห้าวิใช่ไหมคนนี้ ตัดแร่หยุดห้า หยุดห้า อ่ะ หยุดห้าวิสามตัว อ่า อ่ะ เหมือนแกหยุดห้าวิสามตัวนะครับ แกจะเน้นเป็นหยุดห้านะครับ จะหยุดห้าวิกับตัน เออ กับ เออ เขาเรียกว่า เอ่อผลิตตัดแร่อ่ะง่ายๆครับตัดแร่เขาจะไม่เขาจะไม่เล่นเพิ่มแร่พันธุ์นะครับ ต่อไปเราไปส่องอ่ะคนนี้นะครับคนชื่อเกาหลีใช่ไหมเกาหลีหรือเปล่านะครับ ก็อันดับหนึ่งอดีต top หนึ่งนะ แกใช้แชมเปญแล้วนะครับสเกียร์เป็นเกียร์วิ่งหรือเปล่าอันนี้ใช่เกียร์วิ่งไหมท่านผู้ชมผมไม่แน่ใจนะ กีตาร์ skill มีค่าใช้จ่ายแร่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลย นะครับซึ่งมันน่าจะเยอะใช่ไหมท่านผู้ชมใช้ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของเกียร์พวกเจ็ดดาวแปดดาวมันคือเยอะสุดเลยใช่ปะเพราะผมก็เห็นแค่สามสิบนะอันนี้ผมไม่ค่อยได้เก่งเรื่อง Line Rangers เท่าไหร่นะครับ อ่ะอันนี้ก็เกียร์วิ่งเหมือนกันนะบาล็อกก็เกียร์วิ่ง อัพแสงได้ลดแร่เพิ่มมากขึ้นนะ แถม พี ร้อยด้วยนะท่านผู้ชมโคตรสุดเลย ไหนอาควาอ่ะมีอาควาด้วยนะครับผม อ่ะมีรีวายมีเอ่อเลมมีลูเดียสนะครับ รีวายเป็น damage ธาตุไฟถ้าไม่มีรีวายเนี่ยใช้ใช้เมกุมินได้นะครับใช้เมกุมินได้ แล้วก็มีอ่ะกันบินมีบินดุอ่า อ่าทีว่าตามนี้เลยนะครับ เราส่องใครอีกนะ เอาคนที่ผมคิดว่าตึงๆนะ ผมว่า คุณโอเคนี่ก็น่าน่าจะตึงอยู่นะ แต่มีคนหนึ่งที่ผมว่าตึงนะ อ่ะปนัดดาก็คนนี้ก็น่าจะคนนี้ก็เหมือนจะตึงนะถ้าผมจะไม่ผิดก็น่าจะตึงพอตัวเลยสุดๆตึงตึงกับผมหลายเท่าเลยเก่งกับผมด้วยนะครับ ก็มีมาซิลเหมือนกันมาซิลแม็กนะครับแล้วก็ต่อต้านหยุด ตัวนี้ก็จะเล่นเป็นทางด้านของ meta หยุดห้าวินะครับอ่าคนนี้เล่น meta หยุดห้าวิเลยนะหยุดห้าวิกับตัดแร่นะตัวเนี้ยนะครับเนี่ย คือผมว่าหยุดหยุดห้าวิมัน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 แก้ได้แต่มันแก้น้อยมีแค่บอสมืดกับมาซิลที่แก้ได้ แต่แร่พันมันแก้ได้แค่ตัวเดียวไงคนดู อ่ะ เนี่ยผมก็จะให้ดูนะอ่ะไม่ใช่ทีมป้องกันนะครับ อ่ะผมจะให้ดูประวัติเลยนะผมแม่งไปแพ้มาไอคนเนี้ย เอฟ แซด Mark นะผมไม่ให้ดูเลยคือมันระยำมากนะ อ่ะดูนะท่านผู้ชม นะ ไม่ไหวเลยนะเล่นไม่ไหวด้วยนะคือเขาปล่อยตัวรัวมากก็ดู ดูดูผมโดนโดนเพิ่มแร่ ดูดูเพิ่มดูผมโดนเพิ่มท่านผู้ชม ดูดูหยุดหยุดห้าอีกอ่ะ ดู เนี่ย คือคือมันระยำเกินเว้ยท่านผู้ชมมันแบบ มันแบบมันจะเรียกว่าไงอะคือมันเพิ่มแร่พันสิบตัวคือคือมึงทุเรศไปบอท คือมันทุเรศไปนะ เออ คือเล่นไม่ได้สู้เลยนะผมก็เลยคิดว่าเออผมแม่งอยู่ master มันดีกว่าถึงมันจะได้เพชรน้อยกว่าตำนานแต่มันไม่เสียเพชรดีและมันได้คอนเทนต์นะครับผม โอเคก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะกับเกม Line Rangers นะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยน่าจะเป็น คลิป onepunch นะเกี่ยวกับสุ่ม rate up หรือเปล่านะไปเราก็รอชมกันไปนะผมก็ต้องก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ